โอ้โหแม่ <laughs> เยอะมากเธอกินหมดวะเนี่ยที่เห็นอยู่บนโต๊ะนี้นะคะทุกคนห้าร้อยบาทคือได้จุกๆแบบนี้ทุกอย่างเลยเนาะเธอเนาะ
รวมน้ำรวมอะไรหมดแล้วด้วยนะ
ใช่เมนูเอาเมนูมาให้ดูหน่อย
คือที่เนี่ยอาหารเขาจะจัดเป็นเซตๆไว้ให้เราเลยนะทุกคนมีหลายเซตให้เลือกด้วยแต่ราคาเดียวเลยก็คือห้าร้อยบาท
จะเลือกอันไหนก็ได้เนาะห้าร้อยเขาจัดเซตไว้ให้แบบนี้นะฮะมีน้ำมีโค้กมีน้ำแข็งอะไรแบบนี้นะให้หมดแล้วบางเซตก็มีขนมข้าวเหนียวอะไรคือจบๆอ่ะตัวเดียวเลยนี่ประมาณนี้ฮะ
ใช่ เอาจริงตอนแรกที่สั่งมาก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ อันนี้แค่เซตเดียวนะ เป็นเซตจิ้มจุ่มได้มาแบบนี้เลย
อ่าก็จะมีจิ้มจุ่มให้สองถาดใหญ่ๆแบบนี้นะฮะเป็นจิ้มจุ่มถาดเลยทุกคนแล้วก็จะมีเป็นส้มตำเหมือนส้มตำถาดอะเนาะทรงเครื่องอะไรแบบนี้มีปลากรอบมีหน่อไม้หมูยงหมูยอเป็นตำปูปลาร้านะฮะไข่คงไข่เค็มนะแม่เนาะ
ใช่ แล้วก็จะมีกะเพราถาดให้อีกหนึ่งถาดค่ะ
ดู
เป็นกะเพราหมูสับไข่ดาวมาแบบนี้
ไข่ดาวมาสามใบอ่ะเธอดูดิเป็นถาดจริงๆแล้วก็จะมีเป็นพวกเครื่องเคียงเป็นผักวุ้นเส้นอะไรต่างๆมีน้ำขงน้ำแข็งให้นะคะนี่แล้วก็
ใช่ แล้วก็มีโค้กให้อีกสองขวด
อ่าประมาณนี้กับแจ่วฮ้อนน้ำซุปร้อนๆนะเป็นจิ้มจุ่มเนาะ
โอ้
โอ้โห
โห
กลิ่นหอมมาก
อยากกินแล้วเนี่ย
ร้านที่เรามานี่นะฮะเขาจะชื่อส้มตำซาดิสทุกคนเขาจะเป็นเจ้าดังที่บางแสนเลยตอนนี้เขาย้ายร้านมาเปิดใหม่นะฮะอยู่ที่ถนนข้าวหลามหลังตลาดปลาบางแสนฮะบรรยากาศในร้านเขาจะเป็น feel แบบ homey homey มีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารัก feel camping นะฮะมานั่งกินข้าวตอนเย็นๆ hang out ปาร์ตี้อะไรคือได้หมด
เออเอาจริงว่าตอนแรกที่สั่งอ่ะไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ไงก็เลยสั่งมากินกันคนละเซตเลย และ
แต่เดี๋ยวช่วยๆกันกินแหละเนาะเธอเนาะ
ใช่แล้วในเซตเนี่ยเขาจะมีเป็นยำเป็นส้มตำนะอันนี้จะเป็นยำสามไข่แบบนี้เลยมีไข่แมงดาไข่ปลาไข่ปูนี่
เออ อ่าประมาณนี้นะคะแล้วก็มีเป็นส้มตำของผมเองนะคะนี่เป็นส้มตำไทยนะใส่กุ้งแห้งมาตัวใหญ่ๆแบบนี้ถั่วลิสงอะไรแบบนี้
ใช่แล้วนี่ก็เป็นหอยแครงเราขอลวกแบบว่ายังเลือดเลือดฉ่ำๆอยู่แบบนี้
อันนี้เป็นหอยแครงบ้านนะบอกก่อนหอยแครงบ้านนะตัวมันจะไม่ได้ใหญ่มากแต่เนื้อมันจะกรุบ
ใช่ มันจะแบบไซส์กำลังกิน
ใช่เนื้อมันจะหวานนะคะแล้วก็จะมีเป็นลาบเป็ดอันนี้ผมชอบมากเป็นลาบเป็ดแบบกรอบๆดูหนังดูหนังนี่เห็นไหมมันจะเป็น texture แบบกรอบๆเนาะเธอเนาะ
ใช่แล้วเขาก็จะมีเป็นไก่ย่างแบบนี้ไก่ย่างร้านนี้บอกเลยว่าทีเด็ดนะแล้วก็จะมีเป็นข้าวเหนียวมาให้สองอันแบบนี้แล้วก็น้ำโค้กกับน้ำแข็งด้วย
อ่า อ่าที่พูดนี่คือในเซตอีกเซตหนึ่งนะที่ผมสั่งมานะฮะห้าร้อยบาทเหมือนกันเนาะ
ใช่เขาขอคนไปเลยนะเธอ
เออคนไปเลย
นี่
ในเซตเขาก็จะมีสามชั้นสันนอกตับอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็มีไข่ตับชิ้นให่ญ่มากเธอดูเธอดูตับ
ใช ดูดูตับชิ้นหนึ่งมาแบบนี้
เออโอ้โห
โห
ดู เซตถาดใหญ่ๆแบบนี้มีให้สองถาดนะฮะแม่อะไม่ต้องจุ่มจิ้มหรอกเทลวก
ขอใช้คำว่าโกยลงไปเลยดีกว่าค่ะ
เออ แบบนี้นะฮะ
นี่
ร้อนๆน้ำซุปหอมๆเนี่ย
กะเพรานี้เราจะกินยังไงให้หมดเนี่ยเธอคือมาแบบเยอะมาก
<laughs> เยอะจริงเป็นกะเพราหมูสับนะฮะดู
ใช่นี่ขอเน้นๆแบบนี้
หมูสับคือหมูสับเน้นๆฮะไป มีพริก มีพริกน้ำปลา มีอะไรมาให้เนาะ
อืมเธอกะเพราเขาคือแบบรสชาติแบบกะเพราแบบเผ็ดร้อนเลยออกเค็มๆขอแบบตัดเผ็ดตัดเผ็ดหน่อยเนี่ย
เออ อ่า มีไข่ดาวมาให้สามใบ
ใช่
กินไปเลยแม่ จวดๆ ข้างหลังนั่นคือข้าวทั้งนั้นเลยนะ ข้างหน้าก็คือหมูล้วนเลย
ข้างหน้าคือมีแต่กับเมื่อกี้ที่ตักไปอ่ะ
เออ ใช่ ข้าวไปอยู่หลังไข่นู่นน่ะ ถาดหนึ่งคือใหญ่มาก ผมว่ากินได้สามคนสบายๆอ่ะ เซตเนี้ยนะ
ใช่ คือเหมือนแบบ สั่งตามสั่งสามจานอ่ะเธอ
เออ กินตามสเต็ปน้องแจ่มก็คือต้องโรยพริก โรยน้ำปลาไปแบบนี้นะฮะ โอ้โห พริก
เพิ่มความจัดจ้านอ่ะเนาะ
โอ้โห คำนึงเธอมีแต่พริกอะแม่ ไป
อ่ะ
อื้อหื
อือหือ
อ
แต่เราบอกว่าเอาจริงๆบ้านของเขามันเผ็ดอยู่แล้วเธอ
ใช่ คือใครไม่กินเผ็ดต้องบอกเขานะ เนาะตอนสั่งอะบอกเขาได้
ใช่ ใช่แต่เราชอบกินเผ็ดไงเราเพิ่มมาอีก
เออ อื้อหือ เธอกินให้หมดนะจานนี้พี่ยกให้เลย
ส้มตำเขาก็ใส่เครื่องมาให้หลายอย่างนะเธอ
ใช่ นี่ฮะ อันนี้เธอสั่งมาเป็นตำปูปลาร้าไหมพี่บอกผิดปะ
ใช่ ตำปูปลาร้าแบบเผ็ดๆแบบซาดิสอะเธอดูพริกดิ
อ่า สมชื่อร้านนะคะ เครื่องเคียงเขาจะมีเป็นหน่อไม้นะคะ นี่ มีปลากรอบนะคะ มีหมูยอ มีไข่เค็ม มีขนมจีนเนาะ
แล้วก็มีต้นอ่อนทานตะวัน
อ่า แต่อย่างกรึบๆนี่ฮะ
แต่อย่างที่ชอบเลยก็คือการโรยเม็ดกระถินมาบนส้มตำมันเนี่ยคือ love มาก
เออ อันนี้คือนางชอบจริง
ใช่
เนี่ยมันจะกรุบๆเนาะ เวลาโรยเม็ดกระถินเนาะ
อืม
กินกับส้มตำปลาร้า มันจะมีกลิ่นหอมๆของกระถินอะ
มันแบบ กรุบๆแล้วก็นัวๆมันๆอะไรอย่างเงี้ย
ข้างในคือพริกทั้งนั้นเลยดูดิ <laughs> บอกแล้วซาดิสมชื่อร้าน
บอกแล้วว่าร้านนี้เขาซาดิสจริง
เออ
เขาขอคลุกไปเลยแล้วกันนะเธอเครื่องมันเยอะนี่
อ่า ปลากรอบหมูยอนะฮะ นี่คลุกไปแล้วก็มีหน่อไม้ข้างหลังมันกรอบๆนะเธอ
ใช่มันจะแบบกรุบๆเนี่ยประกอบอยู่ข้างล่างมองไม่เห็นละ
เออ ไปฮะ อื้อหือ เสียงกรอบมาก เสียงประกอบจังสิ
ประกอบมันจะเหมือนแบบหวานๆนิดนึงไปตัดรสเผ็ดหน่อย
ใช่ อื้อหือ กรอบสม กรอบสมชื่อเนาะ แล้วก็จะมีเส้นขนมจีนแม่เอาเส้นขนมจีนมาคลุกเลย
มามา
เออ
ส่วนตัวเขานะคือชอบมากเวลาแบบน้ำปลาร้ามันเคลือบเส้นขนมจีนแบบเนี้ยนะ
เออ เนี่ยฮะ
อืม
อื้อหือ สะใจอะแม่
นี่ยังหมูยอไป
ไม่รู้ เออ ไปฮะ ไข่เค็มเขาไข่แดงดีเหลือเกินนะดูดิ
ถ้าดูไข่ขึ้นมาแบบ
อย่างเงี้ยมันๆตัดเผ็ด เธอจวดเข้าไปเลยพี่ว่า <laughs> เผ็ดน้ำตาจะไหลแล้ว
มาค่ะ
<laughs> วันน้ำมูกไหลแล้วนะ ซีนแล้วนะ
เธอน้ำซุปหอมมากเลยอะดูดิดูความเดือดดูความเดือด
อื้อหือ เข้าไปใกล้ไม่ได้
อืม
ควันเยอะ <laughs> โอ้ย
<laughs>
กลิ่น กลิ่นพวกจิ้มจุ่มแจ่วฮ้อนอะไรพวกนี้กลิ่นมันหอมเนาะน้ำซุปเนาะ
มันจะหอมพวกเนี่ยข่าตะไคร้อะไรเงี้ยใบมะกรูดใช่ที่เขาใส่มา
สมุนไพรอ่ะ อ่า ลวกหมูนิ่มๆแบบนี้นะฮะ เราชอบนะ หมูแบบนิ่มๆหน่อยเนาะ
ใช่แบบเปื่อยๆราดน้ำจิ้มเป็นแบบนี้เลยจ้ะจิ้มแจ่วยั่ว
เออ เออ กับแจ่วฮ้อนหอมๆนะแม่เนาะ
ๆใช่แบบข้าวคั่วมาแบบข้นๆเลยนะ
เออ นี่ฮะ ไปฮะ หมูสามชั้น โอ้โห มันตึ๊บ <laughs> วันนี้วิ่งตาแตกแล้ว <laughs> ไปฮะ
ชอบชอบ
อื้อหือ
อืมเออตั้งแต่น้ำจิ้มแจ่วคือดีมาก
และน้ำซุปเขาหอมๆแบบนี้เนาะ
ใช่
กินกับแจ่วแบบข้นๆนะไป
เนี่ยดูตับมา
ตับชิ้นใหญ่ๆ ตับจริงๆอ่ะไม่ไม่ไม่น่าเอาไปแช่นะ
ได้เผลอไปลวกนานไปหน่อยแข็งเลย
ต้อง เออ <laughs> ใช่โอ้ยอันนี้น้ำจิ้มอะไรไม่รู้เนี่ยสุกี้หรือเปล่า
เดี๋ยวขอลองชิมอ่ะ
ไม่สุกี้อยู่ข้างหลัง
อืมซีฟู้ดแต่อันนี้น่ากินอ่ะขอชิมของเธอหน่อยละกันคนเลยนะ
เออโอ้ยดูไข่แมงดามีมะม่วงเนาะ
โอ้โหไข่แมงดามะม่วงไข่ปูนี่ไข่ปลาเรียวเซียว
อ่า เออแบบนี้ฮะยำสามไข่แหละพูดง่ายๆ
<clears throat> ใช่
อ่านี่ อือหือ
อืมเธอแล้วไข่ปลาคือหนุบหนับดีมาก
โอ้โหดู ให้ดูเต็มเต็มตาชัดๆนะฮะไข่ปลาไข่ปูนะแม่เนาะ อื้อหือ
อืม
สะใจแล้ววันนี้บอกเลย
กินกับมะม่วง
โอ้ยสำลักสำลัก
ตัดเปรี้ยวกันดีมาก
<laughs> ลาบเป็ดเขาก็คือแบบ ให้ดูกันใกล้ๆนะฮะน่ากินมากคั่วมาแบบแห้งๆแบบนี้ใส่พริกแห้งใส่หนังกรอบๆมานะแม่เนาะอ่ะแม่ชิมก่อนให้แม่ชิมก่อนเลยนี่
มา ตรงหนังกรอบๆแบบนี้เลยนะ
เออแคปเป็ดครับแคปเป็ดเคยเห็นไหม <laughs> ไม่ใช่แคปหมูนะแคปเป็ด <laughs> ฟังเสียง อืม
อืมเธอ
เป็นไง
มันเหมือนจะมี texture ความแบบว่า <clears throat> ไอ้แคปเป็ดของเธอเนี่ยกรอบๆอ่ะมีความหอมที่มันเหมือนแบบคั่วกระทะมาอืมใช่
เขาคั่วมาเขาคั่วมาไงใช่ ลาบเป็ดเดี๋ยวนี้หากินยากแล้วสมัยเนี้ยเดี๋ยวนี้ลาบเป็ดมาเป็นแบบดื้อๆส่วนใหญ่นะแต่เนี้ยจะเป็นลาบเป็ดแบบแห้งๆที่ผมส่วนตัวผมชอบมากนะ
ใช่ ใช่ แห้งๆแล้วมาแบบรสจัดอะไรเงี้ย
เออใส่พริกแห้งมาแบบเผ็ดๆอ่ะอร่อย อืมพอแล้วพอแล้วเธอเพลินเลยแหม
ให้ดูความฉ่ำของหอยแครงเขานี่ทุกคนคือบอกเลยว่ามาชลบุรีต้องมากินหอยแครงบ้านเนาะ
<laughs> ใช่คือจริงๆอ่ะใครยังไม่เคยลองต้องลองนะหอยแครงบ้านอ่ะตัวเขาจะไม่ได้ใหญ่นะแต่เนื้อเขาจะกรุบๆหวานๆเนาะเธอเนาะ
ใช่เนื้อเขาจะหวานมาก
เออแบบนี้นะฮะ
แล้วยิ่งลวกมาแบบว่า
ฉำๆแบบนี้
อัน่นี้นะฉ่ำๆแบบว่าเลือดสดๆอย่างงี้
เอ อกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆแบบนี้เด้อ สุดจวนครับไป อือหือเป็นไงชอบนางชอบอยู่แล้ว
อื้อหือ เนื้อเด้งมาก
ใครชอบแบบไหนก็บอกพี่เขาได้นี่ชอบแบบฉ่ำๆแบบเราก็บอกว่าเอาแบบฉ่ำๆเลย
ใช่ แบบยี่สิบวิอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ แล้วแต่บอกแล้วแต่ชอบอ่าประมาณ
เพราะว่ามันตัวไม่ใหญ่มันจะสุกเร็วหน่อย
อ่าใช่ ไป
อืม
เดี๋ยวผมขอตัวกินก่อนแล้วน้องแจ่มกินเยอะแล้วยังไม่ได้เริ่มกินเลยทุกคนทั้งหมดบนโต๊ะนี้นะฮะตีง่ายๆ
คือน้ำจิ้มแซ่บมาก <laughs>
หนึ่งพัน บาทเพราะเราไม่ได้สั่งอะไรเพิ่มเลยเนาะ
ใช่เราสั่งแค่สองชุดนี้เลย
ใช่เขาจะมีน้ำมีข้าวมีอะไรมาให้หมดแล้วนะเธอเนาะ
ใช่
หน้าร้านเขาจะเป็นแบบนี้นะฮะเป็นป้ายใหญ่ๆชื่อส้มตำซาดิสทุกคนจะอยู่ที่เส้นถนนข้าวหลามนะฮะอยู่หลังตลาดปลาบางแสนเลยทุกคนหาง่ายๆนี่ข้างหลังร้านเขาก็จะมีที่จอดรถกว้างๆคือจอดรถได้เยอะมากนะทุกคนนี่
ใครมาไม่ถูกแล้วใส่พิกัดไว้ให้ใต้โพสต์นะร้านเขาเปิดแต่สิบโมงครึ่งถึงสามทุ่มเลยแนะนำว่ามาสักสองสามคนอ่ะมาสั่งแล้วก็มาแบ่งๆกันกินอ่ะดีเลย
ใช่ คือจุกๆอ่ะวันนี้ต้องห่อกลับอ่ะดูท่าทางแล้ว <laughs> ไก่ย่างไก่ย่างนี่ทีเด็ด
เอาจริง ไก่ย่างก็คือดีเด็ดเลยเอาแค่ชุดแรกอ่ะก็กินจะไม่หมดอยู่แล้วนะยังจะแบบเปรี้ยวสั่งชุดสองมาเอง
อ่ะ เออ คือดูในรูปเราไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนั้นไงเนาะ
ใช่
พอนะพอนะอันนี้ของพี่นะบอกก่อนนะ <laughs> เออของพี่ของพี่อันเนี้ย
อืม เออไก่ย่างดีงามมาก